สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยวครับวันนี้มาอยู่ที่บ้าน พี่นัทก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ มาทำไฟนะครับ นัดมาทำไฟนะครับ ไฟจุดไฟก็จะ ทำตรงนี้นะ นะครับ ตรงนี้จะเทพื้นก่อนนะครับวันนี้ ก็เลยต้องไปช่วย งานกฐินลุงก่อนที่วัดบ้านกกตูม นะครับ เดินทางไปช่วยกฐินบ้านกกตูมนะครับ อืมครับ อืม ขนาดความกว้างของ อ่า แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรกันแน่ นะครับ เห็นบอกคร่าวๆว่าจะเป็นโรงครัวไว้เพื่อทำอาหารไว้ขายนะครับ มันจะเป็นร้านอาหารนะครับ ส่วนจุดไฟก็น่าจะ ใช้สองหลอด ติดสองหลอดเพื่อความแสงเพื่อความสว่างนะครับในการทำอาหารนะครับมันต้องใช้แสงสว่างมากเลย นะครับ ก็จะติดเบรกเกอร์ควบคุมตรงเสาต้นนี้แล้วก็ ติดเบรกเกอร์ควบคุมนะครับ ติดเบรกเกอร์ควบคุม ติดปลั๊ก สองจุด แล้วก็สวิตช์นะครับ ติดสวิตช์ด้วย เดี๋ยวเราจะไปถามพี่เพชรดูว่าจะให้ทำอะไรบ้าง เพราะว่าโดยประมาณก็จะประมาณนี้ พี่เพชร นี่อุปกรณ์พร้อมแล้วครับ ส่วนนั้นก็เป็นจุดไฟที่มาทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องมา ดูถามดูว่าใช้ได้ดีไหม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องบ่าวเบียร์ เห็นว่ายังมี รูรั่วอยู่นะครับมีน้ำ น้ำเจิ่งตรงนี้เลยครับ น้ำรั่วมา <coughs> อืมนะครับมีรอยหยดของน้ำนะครับ เป็นน้ำนะครับเนี่ย อุปกรณ์ไฟ ครับ ลงมา อุปกรณ์ไฟก็ครบเรียบร้อยนะครับ รอติดตั้งอย่างเดียว น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าต้องรอ อ่าให้ช่างปูน เทปูนให้เสร็จก่อนวันนี้ ก็น่าจะ ไม่ถึง สามโมง ปูนก็จะมาแล้วก็เทก็ประมาณสองชั่วโมงกว่า ขัดมันก็สรุปแล้วรอขัดรออะไรก็ประมาณ นั่นนะครับบ่ายๆนะครับ จะดึงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ ดิ่งลงไปโรงครัวเลยนะครับ จากเสาต้นนี้ไปโรงครัวเลย นะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวก็จะปรึกษาพี่ เพชรอีกทีหนึ่งว่าจะ ทำยังไงบ้าง นะครับ นี่ครับ นั่นแหละ นี่ก็เป็นหน้างานอีก ก็คงพรุ่งนี้นะครับ มาทำงาน มาลงมือทำงาน วันนี้จะเงียบๆหน่อยนะครับเพราะว่าเนี่ยเดินทางไป กฐินบ้านกกตูม กันหมดแล้ว ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอัปเดตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุก ท่าน ที่เข้ามาติดตาม ในช่องช่างเดี่ยวนะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปอีกต่อไปสวัสดีครับ